ในที่สุดซีรีส์ WandaVision ก็ได้เดินทางมาถึง episode ที่ 5 จนได้ กลางซีซั่นแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปดู episode ที่ 5 วันนี้ผมได้รวบรวม Easter egg ตั้งแต่ episode ที่ 1 จนถึง episode ที่ 4 มาให้ผู้ชมทุกคนได้ดูกัน และคำเตือนคลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาของซีรีส์ WandaVision ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูหรืออยากไปดูเองเนี่ยก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสอยากฟังผมพูดแบบฮาๆก็สามารถดูคลิปนี้ต่อได้ โอเคนะทุกคน โดย Easter egg อันแรกนี่ก็คือโมนิก้าที่ทำงานให้กับองค์กร S.W.O.R.D. หลายคนคงจะจำเด็กที่อยู่ในกัปตันมาเวลได้นะฮะที่เป็นลูกสาวของเพื่อนกัปตันมาเวล โดยในซีรีส์ WandaVision เธอก็ได้โตเป็นสาวแล้ว ส่วนองค์กร S.W.O.R.D. ที่เธอทำงานให้เนี่ยก็เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่มาจากต่างดาว หรือภัยคุกคามที่มาจากต่างดาวคล้ายๆกับหน่วยชิลนั่นแหละฮะ ซึ่งก็ตรงตามในเวอร์ชัน comic นะ และอาจมีการเชื่อมโยงถึงนิกฟิวรี่ได้ด้วย ใน end credit ของ Spider-Man Far From Home ที่พี่แกไปโผล่บนอวกาศ มีสิทธิ์ลุ้นเว้ยว่านี่อาจเป็นฐานบัญชาการใหญ่ของ S.W.O.R.D. ก็เป็นได้ ส่วนอันต่อมานั่นก็คือสร้อยคอของโมนิก้านั่นเอง สัญลักษณ์สร้อยคอของโมนิก้าเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับสัญลักษณ์ของกัปตันมาเวลเป็นอย่างมาก แต่เมื่อลองดูดีๆแล้วเนี่ยมันก็มีความคล้ายคลึงกับสัญลักษณ์ฮาร่าสตาร์ของเธอที่อยู่ในฉบับ comic เหมือนกัน โอ้โห นี่แหละฮะ Easter egg ของจริง ส่วนเรื่องต่อมานี่ก็เรียกได้ว่าช็อกเหมือนกันฮะ เพราะว่าผู้ก่อตั้งของหน่วย S.W.O.R.D. เนี่ยก็คือแม่ของโมนิก้านี่เอง หรือว่ามาเรียแรมบิลอดีตนักบินโปรเจกต์เปกาซัสเช่นเดียวกับกัปตันมาเวล เห็นแบบนี้ก็คงไม่ต้องแปลกใจนะฮะว่าโมนิก้าเนี่ยสามารถเข้ามาทำงานในนี้ได้ยังไง และมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ S.W.O.R.D. นั่นเอง ส่วนเรื่องที่4ฮะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งเกี่ยวกับจักรวาลหลักนั่นก็คือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากการดีดนิ้วของฮักเพื่อพาทุกคนกลับมา แล้วมันก็เชื่อมโยงไปหา Easter egg อันต่อไปนะฮะนั่นก็คือการจากไปของมาเรียในระหว่างที่โมนิก้านั้นถูกดีดนิ้วให้หายไป ดูเหมือนว่ามาเรียจะกำลังป่วยอย่างหนักครับ และโมนิก้าก็มีหน้าที่ที่ต้องเฝ้าแม่ของเธอ แต่เมื่อเธอถูกดีดนิ้วหายไปถึง 5 ปี เมื่อกลับมาอีกครั้ง แม่ของเธอก็เสียชีวิตเสียแล้ว RIP นะครับ พักเรื่องเศร้ากันก่อน ในฉากหนึ่งเนี่ยจะมีการปรากฏตัวของยานอวกาศที่มีลักษณะคล้ายกับยานควินเจ็ตที่พวกอเวนเจอร์ใช้ หรือนี่อาจจะเป็นยานควินเจ็ตเวอร์ชันอัปเกรดที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในภารกิจบางอย่างนอกอวกาศก็เป็นได้ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีฮะว่าจะได้ใช้งานหรือเปล่า มาถึง Easter egg อย่างต่อมากันดีกว่าครับ รถของนายอำเภอนอกเวสต์วิวใครจะเชื่อล่ะครับว่ารถคันนี้บ่งบอกอะไรกันบ้าง เริ่มจากเลขแรกกันเลยครับ เลข 1966 นั่นหมายถึงหน่วยเอ็มส์ที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Stranger Tales เล่มที่ 146 ในปี 1966 นั่นเอง และส่วนป้ายทะเบียนของรถนั้นถ้าให้เดาก็อาจจะมีที่มามาจากเจสันสไตรเกอร์ mutant ที่ได้รับฉายาว่าหมายเลข 143 โอ้โห มาถึง X-Men จนได้ แต่ขอย้ำว่านี่เป็นแค่การคาดเดานะฮะ ยังไม่ชัวร์ ต่อมามาดูกันที่เฮลิคอปเตอร์ที่โมนิก้าใช้กันบ้างครับ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้นั้นมีสีที่คล้ายคลึงกับชุดของกัปตันมาเวลเป็นอย่างมาก ก็แน่นอนแหละว่าโมนิก้าเป็นคนเลือกให้ และที่สำคัญตัวเลขที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ก็บ่งบอกถึงวิชั่น ซึ่งเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของวิชั่นใน comic The Avenger เล่มที่ 57 ที่วางขายในปี 1963 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิมมิคเล็กๆ ที่ให้คนตาดีได้สังเกตกัน Easter egg อย่างต่อมานั่นก็คือเครื่องมือที่โมนิก้าใช้อยู่นั้น เรียกว่า Spectrum Analyzer เป็นเครื่องมือที่สามารถวัดความถี่ในย่านความถี่สูงๆได้ โดยเฉพาะความถี่จากเสาอากาศเป็นต้น แล้วถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับฮีโร่ล่ะพี่ ก็เพราะว่าไอ้ชื่อสเปกตรัมเนี่ยมันเป็นฉายาในฐานะซูเปอร์ฮีโร่ของโมนิก้านั่นเอง โอ้โห เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่ามันเกี่ยวกัน และเรื่องสุดท้ายที่จะพูดกันในวันนี้นั่นก็คือ เสียงในวิทยุนั้นคือใคร อย่างที่เราเห็นกันนะฮะว่าในซีรีส์เนี่ยจะมีเสียงคนปริศนาพูดออกมาในวิทยุ ซึ่งหลายคนก็คาดเดากันไปต่างๆ นานานะฮะว่าเป็นคนโน้นคนนี้คนนั้นบ้างจนในที่สุดมันก็ได้เฉลยออกมานะฮะว่าเจ้าของเสียงคนนั้นเนี่ยก็คือจิมมี่วูหรือที่เรารู้จักกันดีในภาพยนตร์แอนท์แมน2นั่นเอง คนที่ตามไล่จับสกอตแลงอะนะ และพี่แกเนี่ยยังเคยเล่นเป็นท่านผู้นำคิมจองอึนนะฮะในภาพยนตร์ The Interview ด้วย อันนี้เพิ่มเติมเฉยๆนะทุกคน แต่ <laughs> ผมชอบบทพี่แกมาก แล้วก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย